เขานะคะก็เริ่มวางแผนการใช้แครอทนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองแผน ถ้าแผนแรกเจ้ากระต่ายเนี่ยใช้เงินไปกับตัวเองหมดเลยในการซื้อชุด
pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Give it หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของเจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า Chummy นะคะ เจ้ากระต่ายน้อยนะคะ ได้เงินจากคุณยายมา มันอยากจะนำเงินไปใช้เพื่อตัวเองนะ แต่คุณยายก็บอกว่าลองคิดดูว่าเอาเงินนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะ เป็นที่มาของการให้นั่นเองค่ะ เราไปดูว่าเจ้า Chummy เนี่ยจะเอาเงินไปช่วยเหลือใครบ้างค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย นี่คือชิมนี่นะคะ และนี่ก็คือคุณยายของชิมนี่ค่ะ ชิมนี่และก็คุณยายนะคะ รักซึ่งกันและกันค่ะ แครอทในเมืองบันนี่แลนด์นะคะ ก็คือเงินค่ะ ในวันเกิดของชิมนี่นะคะ คุณยายเนี่ยก็ให้ชิมนี่มาสิบแครอทค่ะ และบอกว่าให้ใช้สำหรับตัวเอง แล้วก็ใช้แครอทนะคะสำหรับช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ชิมนี่ก็รู้นะคะว่าเขาต้องการที่จะใช้แครอทไปทำอะไรบ้าง เขามี mega plan ค่ะ ที่จะซื้อซูเปอร์ฮีโร่นะคะ ชุดซูเปอร์ฮีโร่ ฉันต้องการที่จะช่วยเหลือโลก จริงเหรอ แล้วหนูจะช่วยเหลือโลกอย่างไรล่ะ อัน อันดับแรกก็ต้องไปซื้อชุดซูเปอร์ฮีโร่ก่อนนะ แล้วก็บินไปรอบโลกเลย เพื่อที่จะไปสู้กับมังกร แล้วก็ช่วยเหลือบันนี่ค่ะ เออ ชิมนี่โลกเนี่ยมันกว้างใหญ่มากเลยนะ โอเค อย่างนั้นหนูก็จะช่วยเฉพาะบันนี่แลนด์ละกัน แต่เดี๋ยวนะ คุณยายจะได้เห็นหนูในการสู้กับมังกร เอ๊ะ ยายเห็นว่าในบันนี่แลนด์อ่ะ มันไม่มีมังกรนะ โอ้ นั่นไม่สนุกเลย แล้วถ้าเกิดว่าลูกซื้อชุดมาแล้ว แล้วก็ไม่มีแครอทเหลืออยู่เพื่อที่จะช่วยคนอื่นแล้วล่ะ ผมก็ยังต้องการช่วยเหลือคนอื่นนะ อย่างนั้นมาคิดกันไหมว่าใครที่จะต้องการความช่วยเหลือบ้าง ย่าได้ยินว่าผึ้งเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะ โอ้ คุณผึ้งเหรอ แล้วผมจะช่วยมันยังไงล่ะ ผึ้งนะก็ต้องมีดอกไม้เป็นอาหาร แล้วเราก็มีดอกไม้บานไม่เพียงพอในบันเนอร์แลนด์ด้วย โอ้ ผมจะปลูกดอกไม้เพิ่มนะ เออ แล้ว แล้วชุดซูเปอร์ฮีโร่ล่ะ ก็ถ้าเกิดว่าบางอย่างเรื่องเล็กๆนะ ก็เกิดจากการวางแผนที่เยี่ยมยอด แล้วก็การเริ่มจุดเล็กๆขึ้นมา โอ้ เหมือนผมเลย เขานะคะก็เริ่มวางแผนการใช้แครอทนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองแผน ถ้าแผนแรกเจ้ากระต่ายเนี่ยใช้เงินไปกับตัวเองหมดเลยในการซื้อชุด ผึ้งก็จะไม่มีเลยนะคะ แผนที่สองก็คือแบ่งแครอทออกมาเป็นอย่างละห้า ห้าใช้สำหรับตัวเองไปซื้อคอสตูม ส่วนอีกห้านะคะ ซื้อดอกไม้ค่ะ เพื่อเป็นอาหารของผึ้ง แผนที่หนึ่งอ่ะก็ดูไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าผมอยากจะช่วยผึ้งด้วย เออ บางทีอาจจะเลือกเป็นแผนที่สองอ่ะ ตอนนี้นะได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เจ้าหนูแล้วก็คุณยายเนี่ยก็เริ่มหิวมากๆแล้ว แล้วตอนนี้หนูรู้ใช่ไหมว่าเจ้าผึ้งอะรู้สึกยังไงอ๋อหนูรู้แล้ว ผมคิดว่าผมจะเอาของขวัญทั้งหมดอะไปเป็นความช่วยเหลือ อ๋อ ไม่ต้องซื้อชุดชุดซุปเปอร์ฮีโร่แล้วหรอ ก็บางทีเสื้อผ้านั้นก็ไม่ได้จำเป็นที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะ My new mega mega plan แผนอันใหม่นะคะ คือแผนที่สามก็คือมีได้ศูนย์นะคะ ไม่ได้ใช้เงินสำหรับตัวเองเลย ใช้กับผึ้งทั้งหมดเลยค่ะ Chimney you are quite a super bunny เป็นกระต่ายที่สุดยอดมากๆเลยจ้ะ เขาก็ชิมนี่นะคะ ก็ใช้พลั่วแล้วก็ต้น Snapdragon ค่ะ เพื่อช่วยเหลือคุณผึ้งนั่นเอง ชานให้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับโลกใบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ